ก็จะเป็นควายที่ได้เข้ารอบนะครับ หมายเลขแรกนะครับที่ได้เข้ารอบนะครับได้แก่หมายเลข2ครับ
หมายเลข2สายฝันค่ะลูกของป๋าเงินกับแม่เหมือนฝันค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นควายหมายเลข4ครับ
หมายเลข4แพนเค้กค่ะพ่อบิ๊กอุทัยแม่เค้กค่ะ
ต่อไปครับหมายเลข5ครับ
หมายเลข5น้องมีตังค่ะพ่อเขาดินแม่ฟ้าใหม่ค่ะ
ตัวต่อไปครับหมายเลข9ครับ
หมายเลข9น้องบิ๊กอายพ่อบิ๊กไม้เอกแม่ค้ำคูณค่ะ
ต่อไปครับหมายเลข12ครับ
หมายเลข12น้องมารวยค่ะพ่อช้างอุดรแม่การ์ตูนค่ะ
ตัวต่อไปนะครับที่เข้ารอบได้แก่หมายเลข15ครับ
หมายเลข15น้องแก้วจรัสแสงค่ะพ่อแก้วเจริญแม่ทองกวาวค่ะ
ครับ ตัวต่อไปที่เข้ารอบนะครับหมายเลข24ครับ
หมายเลข24น้องหงฟ้าค่ะพ่อเอกมงคลแม่หงหยกค่ะ
ตัวที่เข้ารอบต่อไปนะครับได้แก่หมายเลข27ครับ ตัวที่เข้ารอบตัวต่อไปนะครับได้แก่หมายเลข29ครับ
ต้องอ่านผิดดิ
และตัวที่เข้ารอบตัวสุดท้ายนะครับที่จะได้ร่วมชิงชัย ได้แก่ควายหมายเลข31ครับ ครับสำหรับท่านที่ไม่ได้เอ่ยนำเบอร์มานะครับเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับควายที่ไม่ได้เข้ารอบด้วยนะครับ สนามนี้ทวนอีกครั้งนะครับควายที่ได้เข้ารอบนะครับหมายเลข2หมายเลข4หมายเลข5หมายเลข9หมายเลข12หมายเลข15หมายเลข24หมายเลข27หมายเลข29และหมายเลข31ครับ
ครับหมายเลข2ไมเคิลหมายเลข4โชคมั่นคงหมายเลข5เงินล้านหมายเลข9โลมาหมายเลข12ถังเงิน
เมื่อกี้ขออภัยนะคะเมื่อกี้นี่เป็น
หมายเลข 15 พายุหมายเลข 24ครับ
อ่านชื่อผิด เป็นคนละเพจกันโอ้
ครับหมายเลข
ย
27ไดมอนด์หมายเลข29บิ๊กแคนและหมายเลข31ฟ้าพญาครับ
อันนี้เพศผู้
ครับนี่นะครับ
นี่สุดยอดควาย
ครับเข้าสนามพักควายเลยนะครับควายรุ่นต่อไปนะครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับรุ่นฟันน้ำนมนะครับความสูงเกิน140 เซนติเมตรควายดำเพศเมียนะครับเข้าสถานที่พักควายให้เรียบร้อยเลยนะครับ มาครับตอนนี้ลำดับควายเข้ารอบนะครับเป็น10ตัวสุดท้ายครับรอบสุดท้ายนะครับ ต่อไปคณะกรรมการก็จะตัดสินให้ลำดับที่1ถึง5แล้วก็เป็นรางวัลชมเชย รางวัลที่6ถึง10นะครับ
1 ถึง 5นะคะรางวัล มี10รางวัลนะคะมีถ้วยรางวัล5ใบสำหรับรางวัลที่1 2 3 4 5และเป็นประกาศเกียรติคุณสำหรับท่านที่ได้ ลำดับที่6 7 8 9 10 10ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดของ
ครับ
เบบี้
ครับ
ควายดำรุ่นฟันน้ำนมค่ะ
หมายเลข2นี่เจ้าไมเคิลนะครับจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ สอนสุดฟาร์มนะครับใช่ไหมครับโทษทีนะถ้าอ่านผิดนะครับ ครับหมายเลขที่เข้ารอบต่อไปเป็นหมายเลข4นะครับโชคมั่นคงนะครับจากลื่นเริงฟาร์มนะครับอุบลราชธานีนะครับ และหมายเลข5นะครับเจ้าเงินล้านนะครับเจ้าเงินล้านนะครับจากพานุมาตรฟาร์มนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับและหมายเลข9นะครับเจ้าโลมานะครับพ่อฉลามชนกับแม่สวยนะครับจากสุภโชคฟาร์มนะครับคุณเอกพงศ์จังหวัดอุดรธานีนะครับและหมายเลข12นะครับเจ้าผังเงินนะครับทายาทของพ่อเงินอุทัยกับแม่น้ำอ้อยนะครับชัยวัฒน์ฟาร์มโดยคุณชัยวัฒน์ส่งเข้าประกวดจากจังหวัดหนองคาย นะครับและหมายเลข15นะครับเจ้าพายุนะครับเจ้าพายุนะครับพ่อของลูกของพ่อนครหลวงกับแม่อัญชันนะครับชทวี99นะครับจังหวัดอุดรธานี และหมายเลข24นะครับ คุณทรัพย์อุบลนะครับทายาทของพ่อคุณทวีกับแม่บานเย็นอุบลช โชคธนวัฒน์ฟาร์มนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหมายเลข27นะครับเจ้าไดมอนด์นะครับ ทายาทของพ่อเพชรผาแดงกับแม่สายอุทัยนะครับคุณอินเนื้อสดนะครับจากคุณวุฒิชัยนะครับจังหวัดหนองคายหมายเลข29นะครับบิ๊กแคนนะครับ เจ้าบิ๊กทายาทของเจ้าบิ๊กเบิร์ดนะครับกับแม่น้ำอ้อยนะครับจากมีสุขฟาร์มคุณสาธิตจากจังหวัดขอนแก่นนะครับและหมายเลข31นะครับฟ้าพระยานะครับ พ่อลูกของพ่อฟ้าประธานกับแม่นางพญานะครับควายงามดอนมหาจากจังหวัดมหาสารคามร่วมชิงชัยหลายจังหวัดด้วยกันนะครับพี่น้อง นะครับตอนนี้คณะกรรมการกำลังให้คะแนนนะครับเลือก1 2 3 4 5นะครับแล้วก็ลำดับรางวัลชมเชยเป็นรางวัล ลำดับที่6ถึงลำดับที่10นะครับตอนนี้คณะกรรมการกำลังให้คะแนนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับควายที่เข้ารอบ10ตัวนะครับพี่น้องครับ กำลังคู่ขี้สูสีนะครับตอนนี้ควายทุกตัวสวยทุกตัวครับคณะกรรมการหนักใจนะครับตอนนี้ทุกตัวมาดีเท่ากันหมดนะครับ
ทั้งหมด
ที่ไปเยี่ยม ก็ยินดีต้อนรับอาจารย์ยินดีต้อนรับค่ะชาวหนองบัวลำภูรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกขอบคุณขอบใจเป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติกับพี่น้องชาวหนองบัวลำภูเป็นสนามแรกเนาะที่อาจารย์มาชมสนามต่อไปนี่อย่าลืมว่าสนามต่อไปวันที่16ถึง10 16ถึง19 สนามชิงถ้วยพระราชทาน
ที่ อุดรธานี
สองของชิงถ้วยพระราชทานของเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ นะ แล้วก็ที่สนามร้อยเอ็ดวันที่เท่าไหร่นะเอาไหม
ร้อยเอ็ดที่4ที่5 นะครับ
วันที่4 ที่5ที่ร้อยเอ็ดโพนทองที่ร้อยเอ็ดเนาะ
4-5 พฤศจิกา
4-5 พฤศจิกา16ถึง19พฤศจิกาเหมือนกันอยู่อุดรธานี
ครับคงจะ
นะก็เริ่มไปลงหนังนะ
ลงตัวนะครับคงจะลงตัวแล้วนะครับ
ก็ไก่ก็ไก่อาชีพนี่แบบ ไกลๆที่รถขามขัว ขามสะพานมิตรภาพไทยลาว ลาวกับไทยเป็นพี่น้องกันมายาวนานนะคะ เป็นพี่น้องกันมายาวนานจนว่า เริ่มเข้าหัวไป โดนนาน นะ ก็ยินดีต้อนรับเด้อ
ครับตอนนี้คณะกรรมการก็กำลังให้คะแนนนะครับ ควายที่เข้ารอบนะครับจากจังหวัดอุดรธานีก็มีนะครับจาก โชคมั่นคงนะครับจากทางอุบลราชธานีขอเสียงพี่น้องจังหวัดอุบลนะครับ อยู่ทางไหนเนาะอุบลนะครับ
พี่น้องอุบลยังอยู่วะขอเสียงตบมือพี่น้องได้อุบลแน่
ครับ นี่ครับโอ้
พี่น้องลำบัวลำพูกับตบซอยกันได้ดอกแค่กี่ที่หลายภาษาตบมือซื่อ
มากครับ ครับ ครับก็จะมีเข้ารอบอีกหนึ่งหมายเลขนะครับก็จาก จังหวัดหนองคายครับหนองคายอยู่ทางไหนนะครับหนองคายครับ เงยขึ้นมีแต่น้อยอะไรก็หนองคาย
น้องค่ายอยู่ใส่น้องค่าย
ครับ
น้องบัวกับตบซอยกันได้ดอกน้องน้ำกันอยู่
หนองคาย ครับนี่ครับแล้วก็จะมีจากทางจังหวัด ที่เข้ารอบนะครับขอนแก่นครับขอนแก่นครับ
ขอนแก่นพี่น้องนั่งรอขอนแก่นอยู่บ่
นี่
มาทานก็ลุกแล้วเลยยังไม่อยู่จังหวัดใดมาแต่สุดเที่ยวสุด
เยอะมากครับ
ครับและเชิญเลยครับ
เลย
ก็เป็นรุ่นเล็กครับรุ่นเล็กมีควายเยอะนะครับแต่ว่าก็ต้องดูละเอียดนะครับก็ใช้เวลานิดนึงครับ
สปอร์ตแท้ให้เบิดเลยพะนะ
ก็ คณะกรรมการพยายามที่จะ ตัดสินด้วยความรวดเร็วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับว่า ก็ต้องอยู่ในความถูกต้องและละเอียดรอบคอบด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเข้าใจความรู้สึกของพี่น้องชาวควายทุกคนเลยนะครับว่าทุกคนมีความหวังในสนามประกวดเท่าเทียมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมการก็พยายามที่จะ ให้ความเป็นธรรมกับทุกคนอย่างเต็มที่ดูละเอียดนะครับดูทุกมิตินะครับก็ ความเร่งรัดอาจจะผิดพลาดได้นะครับต้องขออภัยด้วยบางครั้งอาจจะล่าช้าบ้างนะครับแต่ว่าเราต้องทำงานด้วยความละเอียดนะครับเพื่อความเป็นธรรมกับพี่น้องทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะครับก็5ตัวหลังนะครับ5ตัวหลังก็ถือว่าเป็นควายเด็กที่ดีนะครับเป็นควายเด็กรุ่นใหม่ที่ดีนะครับแต่ว่าก็เปรียบเทียบกับ5ตัวด้านหน้านะครับก็อาจจะยังมีขาดความสมบูรณ์อยู่บ้างเนาะหรือบางคนขาดนู่นขาดนี่บางคนขาดน้ำเลี้ยงบางคนขาดอาจจะขาดรูปทรงหรือวิธีการเลี้ยงอะไรต่างๆนะครับก็ให้กำลังใจกับ รางวัลชมเชยทั้ง5ตัวที่หลังพี่น้องปรบมือเป็นกำลังใจให้กับ ควาย5ตัวแล้วก็เจ้าของควายทั้ง5ท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ ครับก็ดูเล็งกันอยู่นานนะครับก็ ผมวิจารณ์3ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ3ตัวนี้ก่อนเลย ก็เป็นควายเด็กที่มีอนาคตเลยครับก็ อีกไม่เกินครึ่งปีหรือปีหนึ่งควายรุ่นนี้ก็จะไปเฉิดฉายแข่งกับรุ่นพี่ได้นะครับเบอร์สี่ นี่ก็ถือว่าหน้าตาหล่อนะครับหน้าตาหล่อคอดี ตัวดีสะโพกดีนะครับก็ความลึกก็ต้องรออายุหน่อยนะครับก็จะมี แนวสันหลังที่เราอยากให้เห็นที่มันตรงนิดนึงนั่นเองนะครับเอานี้ในส่วนของเบอร์สี่ก็ถือว่าเป็นควายเก่งตัวหนึ่งเลยครับ หมายเลข15นะครับ15ก็เป็นควายที่ลักษณะดีนะครับลักษณะดีแข้งขาดีลำตัวดีนะครับแต่ว่าเรื่องการเก็บกระดูกช่วงท้ายหรือความยาวของลำตัวก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์เต็มที่มากยังไม่เต็มที่มากนักนะครับก็ต้องปรับปรุงพัฒนา
ตัวกลางนะครับหมายเลข 15นะครับ
29เกิดขึ้นมาไหนครับ
29ฝั่งนะครับ
29 ก็ควายเด็กนะครับ29เราเปรียบเทียบกับเบอร์4สักครู่นะครับก็ดูกันอย่างละเอียดครับ29กับเบอร์4เนี่ย สูสีกันมากนะวันนี้นะครับสูสีกันมากนะวันนี้ก็เบอร์4ก็จะได้ ช่วงตัวยาวแต่ความลึกก็จะอยู่ที่เบอร์29นะครับหน้าตาผมถือว่าใกล้เคียงกันนะครับหน้าอก แข้งขาก็ใหญ่ใกล้เคียงกัน หน้าอกของเบอร์29จะกว้างกว่าดูกว้างกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าทางเบอร์4ก็จะไหลยกขึ้นสูงมาหน่อยครับพอในส่วนของ บั้นท้ายนะครับบั้นท้ายก็ถือว่า ใกล้เคียงนะครับบั้นท้ายก็ใกล้เคียงกันเก็บกระดูกนี่โคนหางใหญ่นี่หางเล็กหน่อยแต่ว่าโดยรวมของสะโพกบวกลบคูณหารแล้ว ใกล้เคียงกันนะครับทั้งสองตัวทั้ง29แล้วก็เบอร์4นะครับคณะกรรมการนะฮะคณะกรรมการมีมติให้ หมายเลข15ได้อันดับที่5นะครับหมายเลข4ได้อันดับที่4หมายเลข29ได้อันดับที่3ครับ สามตัวขยับด้านนี้ครับสามตัวขยับด้านนี้ครับเดี๋ยว เปรียบเทียบ2 ตัวนะครับ
3 4 5 แล้วนะครับ3 4 5 เหลือ 1กับ 2ครับ
2 ตัวอยู่ตรงกลางเลยครับ2ตัวอยู่ตรงกลางเลย
1กับ2ครับ
5 4 3หมายเลขอะไรบ้างเอ่ย
หมายเลข15ได้อันดับที่5ครับหมายเลข4ได้อันดับที่4แล้วก็และ
15 ลำดับที่5 4 4ลำดับที่ 4
29ได้อันดับที่3ครับ ครับสองตัวนี้ก็สูสีนะครับสูสีด
หมายเลข9ลำดับที่ 3
ูหลายส่วนนะครับถ้า เปรียบเทียบ ด้านท้ายนะครับเปรียบเทียบด้านท้ายก็ถือว่า ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันแต่ว่าเบอร์ของเบอร์5กับเบอร์31เบอร์5ก็เรื่องบั้นท้ายกับโคนหางก็จะดูกว้างกว่าและกลมกลึงกว่านิดนึงนะครับบั้นท้ายก็ถือว่าพอๆกัน นะครับ เปรียบเทียบด้านหน้านะครับด้านหน้า กระดูกแข้งขาก็ถือว่าใกล้เคียงกัน นะครับใกล้เคียงกันหน้าอกความกว้างของช่วงอกอะไรต่างๆใกล้เคียงกัน คู่นี้สูสีนะครับคู่นี้สูสีนะครับหน้าตาถือว่าใกล้เคียงกัน นะครับก็เปรียบเทียบกันดูหลายส่วนนะครับดูหลายส่วนกรรมการดูทั้งยืนนิ่งและเทียบระยะแถวตอนนะครับก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับคณะกรรมการ มีมตินะครับ ให้หมายเลข5ได้แชมป์ครับหมายเลข31ได้อันดับที่2ครับ
หมายเลข5ไม่อย่างนอกบัดนี้เนาะ หมายเลข5เจ้าเงินล้านน้องเงินล้านเป็นลูกของพ่อเงินอุทัยแม่จอมขวัญจากพานุมาตรฟาร์ม ของคุณนิกรศรีจันทร์จากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
หมายเลขควายที่ได้ลำดับที่2นะครับได้แก่ควายหมายเลข31นะครับ ฟ้าพระยานะครับจากเป็นทายาทของพ่อฟ้าประธานกับแม่นางพญานะครับควายงามฟาร์มดอนมหาจาก
31 จังหวัดมหาสารคามค่ะ
คุณครับมหาสารคามนะครับ
ครับ เชิญมอบรางวัลด้านนอกนะครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สินธวรนะครับจาก
สปป.
มหาวิทยาลัยแห่งชาตินะครับมอบรางวัลด้านหน้านะครับ
ลาว
ครับควายที่ได้ลำดับที่3นะครับได้แก่ควายหมายเลข9นะครับเจ้าโลมานะครับทายาทของเจ้าสลามชนนะครับ
น้องๆเจ้าหน้าที่เชิญรางวัลเลยค่ะทางด้านนอกค่ะ
จากจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ลำดับต่อไปนี้พี่น้องท่านจะได้ชมการแข่งขันการประกวดควายฟันรุ่นฟันน้ำนม ฟันน้ำนมรุ่น
ด้านหน้าเลยครับด้านหน้าครับข้างนอกนะครับ
เชิญ
เพศเมีย
เอาเชิญเลยครับรุ่นต่อไปก่อนพร้อมหรือยังครับ
ทางหน้าเลยครับไปยืน